สวัสดีค่ะ พี่น้องในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน ดิฉันลัดดาเหล่าพลายนาค วันนี้พบกับพี่น้องอีกครั้ง เราจะมาศึกษาสัจธรรมของพระเจ้า เป็นบทเฝ้าเดี่ยว วันที่ 17 กรกฎาคม ปีคศ 2022 จากพระธรรม 2 ซามูเอล บทที่ 15 ข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 31 ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก
ผู้สื่อสารคนหนึ่งมาเฝ้าดาวิดทูลให้ทรงทราบว่าใจของคนอิสราเอลคล้อยตามอับซาโลมไปแล้ว แล้วดาวิดรับสั่งแก่บรรดาข้าราชการที่อยู่กับพระองค์ณเยรูซาเล็มว่าจงลุกขึ้นให้เราหนีไปเถอะมิฉะนั้นเราจะไม่มีทางหนีจากอับซาโลมจงรีบไปเกรงว่าเขาจะรีบมาและตามเราทันและนำเหตุร้ายมาถึงเราและทำลายกรุงนี้เสียด้วยคมดาบข้าราชการของพระราชาจึงกราบทูลพระราชาว่าดูเถิดบรรดาผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทพร้อมจะทำตามสิ่งซึ่งพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทตัดสินพระทัยทุกประการ พระราชาก็เสด็จออกไปพร้อมกับคนทั้งหมดในราชสำนักของพระองค์ เว้นแต่นางสนม10 คนได้ทรงละไว้ให้เฝ้าพระราชวัง พระราชาก็เสด็จออกไป ทหารทั้งสิ้นก็ตามพระองค์ไปและเสด็จประทับที่บ้านที่ห่างไกลออกไป บรรดาข้าราชการทั้งสิ้นเดินผ่านด้านข้างพระองค์ไป บรรดาคนเคเรทีและคนเปเลตกับคนกัต600 คนที่ติดตามพระองค์มาจากเมืองกัตเดินผ่านนำหน้าพระราชาไป พระราชาจึงตรัสสั่งอิทไทคนกัตว่าทำไมเจ้าจะไปกับพวกเราด้วยจงกลับไปอยู่กับพระราชาเพราะเจ้าเป็นคนต่างด้าวและถูกเนรเทศมาด้วยเจ้าจงกลับไปบ้านเมืองของเจ้าเถิดเจ้าเพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้และวันนี้ควรที่เราจะให้เจ้าไปไปมามากับพวกเราหรือ ด้วยเราไม่ทราบว่าจะไปที่ไหนจงกลับไปเถิดพาพวกพี่น้องของเจ้ากลับไปด้วยขอความรักมั่นคงและความสัตย์จริงจงอยู่กับเจ้าเถิดแต่อิทไททูลต่อพระราชาว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดและพระราชาเจ้านายของข้าพระบาททรงพระชนอยู่แน่ฉันใดพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทเสด็จประทับที่ไหน จะสิ้นพระชนหรือทรงพระชนผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทขอไปอยู่ที่นั้นด้วยดาวิดก็รับสั่งกับอิทไทว่าจงไปและเดินผ่านไปเถิด อิทไทชาวเมืองกัตจึงผ่านไปพร้อมกับบรรดาผู้ใหญ่และเด็กทั้งหมดเมื่อทหารทั้งหมดเดินผ่านไปชาวเมืองทั้งหมดก็ร้องไห้เสียงดังพระราชาก็เสด็จข้ามลำธารขิดโรนและทหารทั้งหมดก็เดินผ่านไปยังถิ่นทุรกันดาร และนี่แน่สาโดกก็มาด้วยพร้อมกับคนเลวีทั้งสิ้นหามหีบพันธสัญญาของพระเจ้ามา และพวกเขาวางหีบของพระเจ้าลง จนประชาชนผ่านออกจากเมืองไปหมด และอาบียาธาก็ขึ้นมาด้วย และพระราชาตรัสสั่งสาโดกว่า จงหามหีบของพระเจ้ากลับเข้าไปในเมืองเถิด หากว่าพระยาเวห์ทรงโปรดปรานเรา พระองค์จะทรงนำเรากลับ และให้เราเห็นทั้งหีบนั้นกับที่ประทับของพระองค์ด้วย แต่ถ้าพระองค์ตรัสว่าเราไม่พอใจเจ้า ดูเถิด เราอยู่ที่นี่ ขอพระองค์ทรงทำกับเราตามที่พระองค์ทรงเห็นชอบเถิด พระองค์ตรัสกับสาโดกปุโรหิตด้วยว่า ท่านเป็นผู้ทำนายไม่ใช่หรือ จงกลับเข้าไปในเมืองโดยสวัสดิภาพ พร้อมกับบุตรชายทั้งสองของท่าน คืออาหิมาอัสบุตรของท่าน และโยนาธานบุตรของอาบียาธา นี่แน่ เราจะคอยอยู่ที่ท่าข้ามไปถิ่นทุรกันดาร จนจะมีข่าวมาจากพวกท่านให้เราทราบ สาโดกกับอาบียาธาจึงหามหีบของพระเจ้า กลับไปยังกรุงเยรูซาเล็มและพักอยู่ที่นั่น ดาวิดเสด็จขึ้นไปตามทางขึ้นภูเขามะกอกเทศ เสด็จพลางทรงกันแสงพลาง มีผ้าคลุมพระเศียร เสด็จโดยพระบาทเปล่า และทหารทั้งหมดที่อยู่กับพระองค์ ก็เอาผ้าคลุมศีรษะเดินไปพลางร้องไห้พลาง มีคนทูลดาวิดให้ทรงทราบว่า อาหิโธเฟลอยู่ในพวกคิดกบฏของอับซาโลมด้วย ดาวิดกราบทูลว่า ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงให้คำปรึกษาของอาหิโธเฟลโง่เขลาไป
จากพระธรรมตอนนี้เราจะมาใคร่ครวญจากสองบทเรียนด้วยกัน บทเรียนแรก บทเรียนจากคนที่ดาวิดรัก พระคัมภีร์ในตอนนี้มีบุคคลสำคัญสองคนที่กษัตริย์ดาวิดรักมาก ก็คืออับซาโลมและอหิโธเฟล แล้วเราพบความจริงว่าศึกสงครามภายนอกของกษัตริย์ดาวิดได้สงบลงไปแล้ว เขาไม่ต้องไปสู้รบกับใครอีก เพราะว่าเขาชนะทุกประเทศ แต่ดาวิดกลับต้องมาต่อสู้และพ่ายแพ้กับศึกสงครามภายในกับเรื่องราวความวุ่นวายหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของเขา ดาวิดโดนเข้าไปเต็มๆ เป็นความเจ็บปวดมากที่สุดในหัวใจของเขา เพราะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวที่ทำร้ายกันและกัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในราชวงศ์ของดาวิด จึงนับว่าเป็นศึกสงครามที่ใหญ่หลวงมาก และดาวิดก็ไม่สามารถจัดการแก้ไขปัญหาในครอบครัวของเขาได้อย่างดีเยี่ยม เหมือนกับการสู้รบในศึกสงคราม จึงทำให้เกิดปัญหาความยุ่งยากต่างๆ เรื่องบานปลายเลยเถิดไปมากมาย ต้องสูญเสียลูกชายไปหลายคนทีเดียว และเหตุการณ์ในตอนนี้เป็นเรื่องราวของกบฏอับซาโลมที่ทำให้ดาวิดถูกตามล่าและต้องหนีอีกครั้งหนึ่ง ในข้อที่ 14 ดาวิดพูดกับข้าราชการของเขาว่า จงลุกขึ้นให้เราหนีไปเถอะ มิฉะนั้นเราจะไม่มีทางหนีจากอับซาโลม จงรีบไป เกรงว่าเขาจะรีบมาและตามเราทัน และนำเหตุร้ายมาถึงเรา และทำลายกรุงนี้เสียด้วยคมดาบ การที่อับซาโลมกบฏต่อพ่อ เชื่อว่าสาเหตุมาจากความเกลียดชังที่เขามีต่อพี่ชายต่างมารดาที่ชื่ออัมโนน ซึ่งเป็นโอรสองค์โตของดาวิด อัมโนนได้ข่มขืนทามาน้องสาวอับซาโลม และดาวิดผู้เป็นพ่อไม่ได้จัดการแก้ไขปัญหาในครอบครัว เช่นควรจะมีบทลงโทษแก่อัมโนนบ้างอย่างสมควร แต่ดาวิดกลับปล่อยปละละเลยในเรื่องสำคัญนี้ อับซาโลมจึงเกลียดชังอัมโนนมาก เขาเก็บสะสมไว้นานรอเวลาเอาคืน สุดท้ายก็วางแผนฆ่าอัมโนนตาย และก็หนีไป แต่เมื่อได้กลับมาอีกครั้งก็ได้วางแผนกบฏ เขาประกาศยึดอำนาจจากดาวิดซึ่งเป็นพ่อของเขา ดาวิดเมื่อทราบข่าวการกบฏของลูกชายที่รักคนนี้ เขาก็สั่งบรรดาข้าราชการของตัวเองให้ลุกขึ้นและหนีไป ดาวิดจำเป็นต้องหนีออกจากกรุงเยรูซาเล็ม เพราะไม่ต้องการจะสู้รบกับลูกของตัวเอง เขารู้ว่ามีแต่จะสูญเสียทั้งต่อชีวิตของอับซาโลม ประชาชนอิสราเอล ความเสียหายของเมืองหลวง และประเทศชาติบ้านเมือง ดาวิดเข้าใจดีว่าเหตุการณ์การกบฏของอับซาโลมในครั้งนี้เป็นผลมาจากความผิดบาปของเขาในครั้งอดีตที่ได้ทำไว้กับบัตเชบาและอุริยา ซึ่งพระเจ้าได้บอกไว้แล้วว่าดาบจะไม่คลาดไปจากราชวงศ์ของดาวิด เขาจึงตัดสินใจถอยไปตั้งหลักก่อน ดีกว่าที่จะมาสู้รบกับลูกชายที่ตัวเองรัก ดาวิดพร้อมที่จะรับผลที่เกิดขึ้นครั้งนี้ ถ้าพระเจ้าทรงพอพระทัยให้เขาได้กลับมาเป็นกษัตริย์อีกครั้ง เขาก็จะกลับมา แต่ถ้าพระองค์จะทรงถอดเขาจากการเป็นกษัตริย์ในเหตุการณ์นี้ เขาก็ยอมรับน้ำพระทัยของพระเจ้า เพราะเขาเชื่อว่าการที่คนคนหนึ่งจะถูกยกขึ้น หรือถูกปลด ถูกถอดออกจากตำแหน่ง หรือถูกเจิมตั้ง เป็นมาจากพระเจ้าทั้งสิ้น เหตุการณ์ในตอนนี้ไม่เพียงลูกชายที่รักได้กบฏต่อพ่อเท่านั้น สิ่งที่ทำให้ดาวิดตกใจและเสียใจตามมาก็คือ มีคนมากราบทูลว่าอหิโธเฟลเพื่อนรักของดาวิดก็ร่วมมือกับอับซาโลมด้วย และดาวิดก็อธิษฐานกับพระเจ้าทันทีในข้อที่ 31 ว่า ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงให้คำปรึกษาของอหิโธเฟลโง่เขลาไป อหิโธเฟลมิตรทรยศคนนี้เป็นเพื่อนรักของดาวิด เป็นเพื่อนสนิทกัน เคยเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของดาวิด เขาเป็นคนเก่งและฉลาดมาก คำปรึกษาของอหิโธเฟลเมื่อทำตามจะเกิดผลดีและสำเร็จแน่นอน ดาวิดจึงกลัวมาก ถ้าอหิโธเฟลให้คำปรึกษาแก่อับซาโลม เขาจึงรีบอธิษฐานกับพระเจ้าว่า ขอให้คำปรึกษาของอหิโธเฟลได้บิดเบือนไป ใช้ไม่ได้ผล จากการกบฏของอับซาโลมในตอนนี้ทำให้หัวใจของผู้เป็นพ่อก็เจ็บปวดมากพอแล้ว เพื่อนรักเพื่อนสนิทที่เคยเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญ สนิทสนมกันร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาตลอด เช่นอหิโธเฟล ก็ยังมาทรยศหักหลังอีก หัวใจของดาวิดเจ็บปวดเพิ่มมากขึ้นอีกเท่าตัว ดังนั้นศึกสงครามภายในจิตใจครั้งนี้ของดาวิด นับว่าใหญ่หลวงนัก ไม่รู้จะรุกหน้าหรือตั้งรับกับศึกครั้งนี้ได้อย่างไร ดาวิดร้องไห้หนักมาก ขณะนี้ตามการตามล่าของอับซาโลม ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับเราทั้งหลาย เรื่องราวการทะเลาะเบาะแว้งพี่น้องฆ่ากันที่เกิดขึ้นในครอบครัวของดาวิด เตือนสติสอนใจผู้นำครอบครัวในทุกยุคทุกสมัยได้เป็นอย่างดี ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ย่อมรักลูกทุกคน แต่ลูกทะเลาะกันทำร้ายกันฆ่ากัน ผู้ที่เจ็บปวดมากที่สุดก็คือพ่อแม่ เป็นความเศร้าเสียใจอย่างที่สุด ซึ่งถ้าเป็นคนภายนอกก็ยังเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่บุคคลภายในทำร้ายกันเอง จะเจ็บปวดมากกว่า เสียใจมากกว่า เช่นเดียวกันกับคริสตจักรที่เป็นครอบครัวใหญ่ เป็นบ้านฝ่ายวิญญาณหลังใหญ่ ถ้าขาดผู้นำฝ่ายวิญญาณเป็นศูนย์รวมจิตใจของสมาชิก และที่สำคัญไม่มีการแก้ไขปัญหา จะทำให้สมาชิกที่เป็นดังลูกๆฝ่ายวิญญาณ จะไม่ยอมฟังกันและกัน และทะเลาะกันได้ บทเรียนที่2 ผลของความบาป จากทั้งสองบุคคลที่ดาวิดรัก แต่กลับหันมากบฏ หันมาทรยศต่อดาวิด จึงเป็นศึกใหญ่หลวงของกษัตริย์ดาวิด ทำให้เขาต้องหนีออกจากกรุงเยรูซาเล็ม ไหนจะลูกชายที่กบฏก็เจ็บปวดมากพอแล้ว เพื่อนรักอหิโธเฟลก็แปรพักทรยศหักหลังอีกด้วย ดาวิดหนีไปร้องไห้ไป ต้นเหตุของศึกครั้งใหญ่นี้ก็มาจากการที่ดาวิดทำผิดบาป ซึ่งได้บันทึกไว้ในบทที่ 11 นั่นเอง เป็นเรื่องราวในจุดที่ด่างพร้อยในชีวิตของดาวิด และได้ส่งผลให้เกิดปัญหามากมายตามมาในชีวิตของเขา ดาวิดเป็นคนที่รักพระเจ้ายำเกรงพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงช่วยเขามาตลอดตั้งแต่เป็นเด็กเลี้ยงแกะ จนขึ้นมาเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของอิสราเอล เขาตระหนักถึงพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเขาอย่างมากมาย แต่ถึงกระนั้นในความเป็นมนุษย์ที่มีความจำกัดในทุกๆด้าน เขาก็ยังถูกล่อลวงได้ด้วยกิเลสตัณหาของโลกนี้ จากเรื่องราวความผิดพลาดของดาวิดเตือนสอนเราทั้งหลาย โดยเฉพาะผู้เชื่อในพระเจ้า เราอย่าคิดว่าเราเก่ง เราเอาอยู่ เราแน่ เราเจ๋ง เรามั่นคงดีแล้ว เราจะไม่มีทางพลาดอย่างแน่นอน เพราะถ้าหากว่าคิดเช่นนี้ จะทำให้เราประมาท ชะล่าใจ ขาดการระมัดระวังในการดำเนินชีวิต เราก็อาจจะพลาดได้ เราอาจจะเสียหลัก ลื่นไถล และล้มลง ผู้เชื่อในพระเจ้าต้องไม่ล้อเล่นกับความบาป เพราะเมื่อตกลงไปในหลุมพรางของความบาปแล้ว มันจะส่งผลร้ายอย่างมากมายมาสู่ชีวิตเรา เหมือนเช่นชีวิตของดาวิดที่กำลังเก็บเกี่ยวผลของความบาป ที่มันติดตามชีวิตของเขามานานหลายปี และส่งผลให้เขาต้องเจ็บปวดหัวใจอย่างมากทีเดียว เชื่อว่าดาวิดเองก็คงไม่คาดคิดมาก่อนว่าชีวิตของเขาที่เคยรบชนะศึกมาอย่างมากมาย ต้องมาแพ้อย่างไม่เป็นท่ากับข้าศึกศัตรูภายในจิตใจครั้งนี้ที่ช่างใหญ่หลวงจริงๆ จากเรื่องราวความผิดพลาดของดาวิด เป็นบทเรียนและข้อคิดสำหรับผู้เชื่อในพระเจ้า ผลของความบาปข้อแรกคือพระเยซูคริสต์สามารถลบล้างบาปได้ โดยปกติแล้วชีวิตของคนเราก็จะมีทั้งด้านที่ดีและด้านที่ไม่ดี ไม่มีใครสักคนที่สมบูรณ์ เพอร์เฟกต์ทุกด้าน เราแต่ละคนก็จะมีจุดอ่อน จุดบกพร่องที่ต่างกันไป เราต่างก็ผิดพลาด ล้มลงในเรื่องต่างๆ นี่จึงเป็นเหตุที่ผู้เชื่อทั้งหลายจำเป็นต้องพึ่งพระคุณของพระเยซูคริสต์ เพื่อเราจะเดินหน้าต่อไปได้ด้วยกำลังของพระองค์ พระเจ้าทรงลบล้างบาปดาวิดได้อย่างไร ฤทธิ์พระโลหิตของพระเยซูที่ไม้กางเขน ก็สามารถลบล้างบาปของเราได้เช่นกัน เรื่องราวของดาวิดจึงเตือนสอนให้เราระมัดระวังตัว รู้ทันเล่ห์กลของบาป โดยพึ่งพาการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า ในพระธรรม1โครินธ์บทที่10 ข้อที่12 ได้กล่าวไว้ว่า เพราะเหตุนี้คนที่คิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้ว ก็จงระวังไม่ให้ล้มลง ผลของความบาปอีกข้อหนึ่งก็คือ บาปจะทิ้งบาดแผลไว้ให้เสมอ แม้ว่าดาวิดได้สารภาพบาปและกลับใจจากบาปแล้ว แต่เขาก็ยังต้องรับผลของบาปที่ยังคงติดตามชีวิตของเขา ผู้เชื่อทั้งหลายเราต้องไม่เล่นกับบาป จะบาปในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นบาปเล็กๆ จนกระทั่งบาปใหญ่ เพราะว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าจะบาปเล็กบาปใหญ่ ก็คือความบาปทั้งสิ้น บาปจึงไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่เราจะเล่นสนุกสนุกเพลิดเพลินแล้วก็จบเป็นเรื่องๆไป แต่บาปจะนำบาดแผลจะนำความเจ็บปวดส่งผลร้ายมาให้กับทุกคนที่เล่นกับมันเสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลงตั้งแต่มนุษย์คู่แรกของโลกแล้ว บาปเมื่อได้เข้าไปสู่ชีวิตของใครแล้วก็จะทิ้งร่องรอยบาดแผลไว้ทิ้งความเจ็บปวด ทิ้งความเสียหายไว้ในส่วนลึกภายในจิตใจของทุกคนเสมอ ผู้เชื่อในพระเจ้า อย่าคิดเข้าข้างตัวเองว่า ไม่เป็นไรหรอก ทำบาปแล้วก็ค่อยไปสารภาพผิดต่อพระเจ้าพระองค์ก็จะทรงยกโทษและให้อภัย ซึ่งในความเป็นจริงพระเจ้าทรงยกโทษให้แน่นอน ในเรื่องราวของดาวิดพระเจ้าทรงยกโทษให้กับท่านและยังคงได้เป็นกษัตริย์ต่อไปแต่ชีวิต ก็ไม่ปกติสุขอีกต่อไปแล้วยังต้องรับผลของความบาปที่ยังคงติดตามมาสู่ชีวิตของตัวเขาเองและลูกๆของเขาอีกด้วย แม้พระเจ้าทรงให้อภัยโทษแก่ดาวิดแล้วแต่พระเจ้าก็ไม่ได้ลบล้างผลของความบาปออกไปทั้งหมด ดังนั้นดีที่สุดก็คืออย่าทำบาป ท่านอาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในพระธรรมโรมบทที่ 6 ข้อที่ 23 เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ให้เราอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าองค์บริสุทธิ์ ขอขอบคุณพระองค์สำหรับสัจธรรมในตอนนี้ พระวจนะของพระองค์เปิดเผยให้เรารู้ความจริงว่ามนุษย์เป็นคนบาป แต่พระเจ้าทรงบริสุทธิ์สูงส่งและทรงรักคนบาป ขอบคุณแผนการไถ่บาปผ่านชีวิตและความตายของพระเยซูคริสต์ เพราะที่กางเขนพระเยซูทรงลบล้างความบาปการทรยศทั้งสิ้นของผู้เชื่อทั้งหลายไปหมดแล้ว ที่กางเขนเราทั้งหลายรอดจากบาปได้อย่างอัศจรรย์ ที่กางเขนพระเยซูทรงเปลี่ยนเราทั้งหลายให้เป็นผู้ชอบธรรมขอบคุณพระเยซูลูกอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานพระพรแห่งสันติสุขแท้และความชื่นชมยินดีให้แก่ทุกๆท่านที่รับฟังคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ